วิธีแก้ไขช่องโดนปิดกั้นไลฟ์สดไม่มีคนดูยอดวิวไม่ขึ้น ให้ปังแค่ข้ามคืน เพียงแค่ทำ3สิ่งนี้ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity88 นะครับ ก็ในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีนะครับเปลี่ยนช่องพังของคุณให้เป็นช่องปังนะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้เป็นแนวทางของตัวผมเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมลองทำแล้วมันโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองทำแล้วกันนะ แต่ว่าท่านใดที่โอเคเข้ามาฟังแล้วไม่โอเค ก็ผ่านเลื่อนผ่านไปได้เลยนะครับอ่ะมาเริ่มต้นก่อนจะเริ่มต้นนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก infinity88 ฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของเราถ้าเป็นประโยชน์นะครับ มาเริ่มต้นกันอันดับแรกนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะต้องเข้าไปดูเรื่องของกฎชุมชนนะครับ ว่ากฎชุมชนเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วกฎชุมชนดูยังไง ให้เราเข้ามาคลิกที่ 3 ขีดตรงนี้ จิ้มเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้เห็นไหมครับ การตั้งค่าและการเป็นส่วนตัวแล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีแนวทางการปฏิบัติของชุมชน เห็นไหมครับ นี่ เราเข้าไปอ่านเลยนะเห็นไหมครับ ความปลอดภัยของผู้เยาว์เห็นไหมเนี่ยเด็กเรื่องเด็กเรื่องอะไรครับ เรื่อง ความอันตรายเห็นไหมความรุนแรงพฤติกรรมเห็นไหม การโป๊เปลือยเห็นไหมการเปลือยกายเห็นไหมครับเนี่ยอยู่ในกฎพวกนี้หมดเลย ถ้าเรามีช่องของเรามีในคลิปวิดีโอของเรามีอะไรอยู่ในนี้ นะครับ การละเมิดลิขสิทธิ์มีพวกรูปภาพมีแบรนด์ของลิขสิทธิ์หรือเปล่า นะครับ ถ้ามีนะครับแล้วคลิปวิดีโอของเราไม่ไปไม่มา นั่นแหละครับ คือเราผิดกฎพวกนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู อันนี้คือ เรื่องแรกและเรื่องสำคัญมากนะครับเพื่อนๆคลิปวิดีโอของเพื่อนๆห้ามผิดกฎชุมชน เพราะถ้าคลิปไม่ผิดกฎชุมชน คลิปของเพื่อนๆจะเป็นแบบนี้ อ่ะย้อนออกมานะครับ ไปอ่านนี่เห็นไหมครับ ผมแก้ไขคลิปวิดีโอของผมนะครับ ที่ผิดกฎชุมชนเอาออก พอเอาคลิปออกนะครับเพื่อนๆเป็นไงครับ คลิปวิ่ง แล้วเพื่อนๆสังเกตไหมว่าช่องของผมอะคลิปจะวิ่งแบบขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยเห็นไหม นี่คือคลิปเราวิ่งแบบเห็นไหมครับเพื่อนๆวิ่งมาเยอะมากนะเห็นไหมนี่ เพียงแค่ทำอะไรครับ แค่แก้ไขคลิปวิดีโอของเรานะครับ ไม่ให้ผิดกฎชุมชน นะครับ อะไรที่มองว่าผิดกฎชุมชน ผมซ่อนคลิปหมดนะครับ ผมซ่อนคลิปหมดอ่ะเดี๋ยวเราไปดู อันนี้คือวิธีที่1นะครับ แต่อย่าลืมว่าคลิปวิดีโอของเราเองต้องอะไรครับ ต้องให้ประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ถึงใช้วิธีนี้ก็ไม่มีผลอ่ะต่อไปนะครับเอาวิธีที่1ผ่านไปแล้ว มาดูวิธีที่2ให้เราเข้ามาเช็คอย่างนี้ครับอย่างเงี้ยผมซ่อนคลิปไปแล้ว คลิปที่ผมซ่อนไปเนี่ยผมมีความรู้สึกเอ้ยมันน่าจะผิดกฎชุมชนอ่ะดูคลิปอันนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆเนี่ยที่เป็นรูปผมเองเนี่ยเห็นไหม อันนี้นะครับผมลงไป ตั้งแต่เช้าของตั้งแต่ช่วงเย็นของอีกวันหนึ่งข้ามมาอีกวันหนึ่งเพื่อนๆเห็นไหม คลิปไม่วิ่งเลย แปลกไหม นะครับคลิปบางอย่างเนี่ยไม่วิ่งเลยคลิปบางอย่างเนี่ยไม่วิ่งเลยอ่ะมาดูคลิปเรื่องของการอย่างทำคลิปเรื่องของการขายสินค้าอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ก็ไม่วิ่งแปลว่าในคลิปเรามีอะไรผิดกฎชุมชนนะครับเพื่อนๆคลิปของเราต้องมีอะไรผิดกฎชุมชน แล้วคลิปของเราผิดกฎชุมชนคืออะไรล่ะสมมุติว่าเราทำรีวิวสินค้านะครับเรื่องของเพลง นะครับเพื่อนๆเพลงลิขสิทธิ์อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะเนี่ยอย่างนี้ผมปิดไปซ่อนไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเพลงอ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ เสียงถูกลบออก ถ้าเจอแบบนี้นั่นแปลว่าคลิปวิดีโอของเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ผิดกฎชุมชน อันนี้ต้องซ่อนคลิปด่วน ต้องซ่อนคลิปด่วนเลยอันนี้คือ อันที่2ที่ผมทำนะผมทำแค่นี้เห็นไหม ให้เราจิ้มตรงนี้เลยนะครับเรามาดูวิธีที่3อันสุดท้ายที่ผมทำนะครับผมเช็คอยู่ประมาณนี้นี่เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม เมื่อคลิปผิดกฎชุมชนเราจะกดโปรโมทคลิปไม่ได้ปกติถ้าโปรโมทได้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสีดำตรงนี้มันจะเป็นสีดำนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าโปรโมทไม่ได้เนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีเทาหน้าที่ของเราคือเข้าไปตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเลยนะครับเข้าไปตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเลยนี่ เข้าไปกดเข้าไปแล้วเลือกเป็นเฉพาะฉันนะครับเลือกเป็นเฉพาะฉันแค่นี้เองนะครับทำแค่นี้เองเสร็จแล้วจบแล้วจบเลย จบแล้วจบเลยต่อไป เราก็มานั่งไล่คลิปแบบนี้ให้หมดนะครับแล้วเราก็เข้าไปดูอ่ะขออนุญาตย้อนออกมาอ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะครับได้ผลยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเพื่อนๆคอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ซึ่งเวลาเราซ่อนคลิปหรือเราไปแก้ไขเนี่ยนะครับมันจะมีการอัปเดตในวันถัดไปนะสมมติเราแก้ไขวันนี้วันถัดไปเนี่ยก็จะมีการแก้ไขแล้วเราจะดูยังไงดูก็คือเรื่องของอัตราการวิวในแต่ละคลิปของเรามีการขึ้นไหมนะครับแล้วก็ยอดผู้ติดตามขึ้นไหมทำไมผมถึงบอกว่าเพียงแค่ข้ามคืนเพื่อนๆครับคลิปวิดีโออันแรกของผมอันนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมคลิปผมอันแรกอันนี้เนี่ยนะครับเป็นคลิปวันแรกที่ผมยังไม่ได้แก้ไขอะตรงยอดวิวตรงนี้จะมีอยู่ประมาณ 18K ครับเพื่อนๆมีอยู่ประมาณ 18K ผมก็ได้ข้อมูลมาว่าให้ไปซ่อนคลิปที่ผิดกฎชุมชนผมก็ไปซ่อนเลยผมซ่อนแค่3คลิปเองนะครับเพื่อนๆซ่อนแค่3คลิปเองพอซ่อนแค่3คลิปเท่านั้นแหละข้ามวันอีกวันหนึ่งคลิปอันนี้เป็นคลิปไวรัลมีคนเข้ามาชมคลิปแสนกว่า100 กว่า K ครับ130K ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วคลิปก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่ามีอยู่อาทิตย์ก่อนนู้นผมไปลงคลิปแล้วเหมือนแบบลงคลิปรัวๆทีๆก็เลยเหมือนโดนเป็นบอทอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เหมือนถูกลดค่าการมองเห็นก็เลยมีการมองเห็นก็ผมก็ลองไปซ่อนคลิปไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ลงคลิปทีๆก็วิวก็ขึ้นมาตอนนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยไม่ได้ยิงแอดนะครับเพื่อนๆโอเคไหม วิวขึ้นมาปกติเนี่ยวิวขึ้นมาปกติเองเลย เกิดจากการที่เราไปแค่ไปซ่อนคลิปแค่นั้นเองนะครับแค่เราไปซ่อนคลิปเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าถ้าวันนี้เราทำคลิปแล้วไม่ผิดกฎชุมชนนะครับเพื่อนๆยังไงก็อัตราการTikTok เขาก็จะส่งคลิปวิดีโอของเราเนี่ยที่เป็นคลิปวิดีโอมีคุณภาพเนี่ยส่งออกไปยังฟีดทั่วไปให้เพื่อนๆของเราได้เข้ามาดูลองแก้ไขและลองทำตามนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็ ฝากติดตามนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆได้ที่ช่องของผมเลยนะครับเนี่ยผมทำเป็น list เมนูเอาไว้นะครับเพื่อนๆเป็นหัวข้อต่างๆที่สำคัญไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยิง ad เรื่องของ tiktok shop เรื่องของการไลฟ์สดอะไรต่างๆอยู่ที่ช่องนี้หมดนะครับถ้าชื่นชอบสไตล์การสอนของผมนะครับก็เข้ามาดูได้เลยนะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับเพื่อนๆอย่าลืมแชร์อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องนายตุ๊ก infinity88 ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันไปแล้วครับสวัสดีครับ